เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของใช้ที่ใช้ได้ใช้ไป เรื่องนี้ไปดูการแก้ปัญหาที่แก้หน้าที่เกิดเหตุ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดอกอ้อละหารนอก ผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลบางจาก คนไข้แอลกอฮอล์ลิกค่ะ
นายคนนี้เป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง ดิ้นรนอาละวาดปัสสาวะแตกปัสสาวะแตนตลอดเลย
พี่ไปละโอ้โหพี่มีอะไรพี่ขี่แปะลูกพี่
เอ้าก็จะให้ทำยังไงล่ะครับ
เอางี้ไปซื้อผ้าสำเร็จรูปมาเลยเวลาฉี่จะได้ไม่เลอะเทอะ
อ๋อได้
เออ ไปซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูปมาใส่ซะ จะได้ไม่เลอะเทอะไป
โอ๊ย มีอีกแล้วเอาผ้าที่ให้พี่ซื้อได้หรือยัง
ได้แล้วครับ
โอเค
อ๋อจิ๋วเดียวไอ้เล็ก เอาของเด็ก โอ้โห ใส่ข้อเท้ายังไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้
เล็กอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้
ได้
โอ้ยใส่ไม่ได้เอาไปเดี๋ยวไปหากัน
แล้วพอดีเป๊ะเลยครับ
จะได้ยังไงอันนิดเดียว
แล้วพอดีเป๊ะเลยครับ
มันจะได้ยังไง
นี่ไง
ได้พอดีด้วย ว้ายกระเทนหกมันใส่เข้าเป้าเปรี้ยเลย เฮ้ย พอดีซะได้
เนี่ยเห็นไหมผมซื้อมาขนาดพอดีเลยถ้าใหญ่กว่านี้มันก็รวมแล้ว
โอ้ยเขามีไว้ใส่ทั้งตัว ไม่ใช่ใส่แค่กระจุก แต่คราวนี้ถือเป็นการใช้ผิดประเภทที่ได้ผลน่าชื่นชมเกินคาดพอดีเลยอะ
พี่โกโก้เอาของเด็กมาให้
อย่างนี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาได้ตรงจุดเลยทีเดียว
ขอขอบคุณคุณดอกอ้อละหารนอก ผู้ช่วยเหลือคนไข้โรงพยาบาลบางจากเจ้าของเรื่อง ซื้อผ้าอ้อมเด็กมาให้